สวัสดีค่ะ กลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับ Kru Nu นะคะ สำหรับวันนี้ เราก็จะมาสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 กันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องจำนวนนับมากกว่า 100,000 กันนะคะ คลิปแรกที่นักเรียนเรียนไปก็คือการเขียนและการอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับมากกว่า 100,000 ซึ่งครูก็แบ่งออกเป็น 2 คลิปด้วยกันก็คือจำนวนนับตั้งแต่ 100,000 แต่ไม่เกิน 10 ล้านใช่ไหมคะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็คือจำนวน นับมากกว่า 10 ล้านนะคะ คลิปถัดมาก็จะเป็น เรื่องหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ แล้วก็การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ แล้วก็การเปรียบเทียบจำนวนนับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นจำนวนหลักไม่เท่ากัน แล้วก็จำนวนหลักที่มันเท่ากัน นะคะ และก็การเรียงลำดับจำนวนนับ เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือเรื่อง ค่าประมาณของจำนวนนับและการใช้เครื่องหมายประมาณใช่ไหมคะ ซึ่ง เรื่องนี้ครูก็แบ่งออกเป็น 4 คลิปด้วยกันก็คือเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของค่าประมาณและก็ค่าที่แท้จริงของจำนวนนับใช่ไหมคะ เรื่องที่ 2 ก็จะเป็น ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ เรื่องที่ 3 ก็จะเป็นวิธีการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ โดยใช้เส้นจำนวนหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ และก็เรื่องสุดท้ายที่นักเรียนเรียนไปก็คือ วิธีการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ โดยใช้ค่าประจำหลักในการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆนะคะ เราไปดู เรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเราก็มาดูตัวชี้วัดกันก่อนเลยนะคะ ตัวชี้วัดแรกนะคะก็คือการอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ แล้วก็ตัวชี้วัดที่ 2 ก็คือการเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 จากสถานการณ์ต่างๆนะคะ เรามาดู เรื่องแรกเลยค่ะ จำนวนนับตั้งแต่ 100,000 แต่ไม่เกิน 10 ล้านใช่ไหมคะ ก็คือการอ่านการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับตั้งแต่ 100,000 แต่ไม่เกิน 1 ล้านใช่ไหมคะ คลิปแรกที่ออกไป จากตัวอย่างนี้นะคะก็คือใส่ลูกคิดตามหลักนะคะ ก็จะสังเกตว่าจะถึงแค่ หลักล้านเท่านั้นสำหรับคลิปแรกที่ครูสอนไป ก็ เขียน เป็นข้อความบอกจำนวนนะคะ ก็จะได้ หลักล้านมีเท่าไหร่คะ3ลูกก็จะเขียนว่า3ล้านหลักแสนมี5ลูกก็จะเขียนว่า500,000หลักหมื่น ไม่มีก็คือเป็น0หมื่นหลักพัน มี9ลูกก็จะเขียนว่า 9,000 หลักร้อยมี6ลูกก็จะเขียนว่า600หลักสิบ มี3ลูกก็จะเขียนว่า30นะคะหลักหน่วยมี8หน่วยก็จะเขียนว่า8หน่วยนะคะ นี่เป็นการ เขียน เป็นข้อความบอกจำนวนนะคะก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะ ส่วนการเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะก็คือมันถึงแค่หลักล้านใช่ไหมคะ3ตัวคั่นลูกน้ำทีหนึ่ง นะคะนับจากข้างหลังมานะคะนับจากทางขวามือนะคะ3ตัวแล้วก็คั่นลูกน้ำทีหนึ่งนะคะ มันถึงหลักล้านก็คั่นแค่2ครั้ง การเขียนเป็นตัวเลขไทยก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะ ส่วนเขียนเป็นตัวหนังสือก็จะอ่านว่า 3,509,638 นะคะ นี่คือจำนวนนับตั้งแต่ 100,000 แต่ไม่เกิน1ล้านนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่าง ใส่ลูกคิดตามหลักนะคะก็คือ ตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา เขียนเป็นข้อความบอกจำนวนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะได้แบบนี้ ข้างหลังนะคะข้างหลัง หลักหน่วยไม่มีก็จะมีค่าเป็น0หลักสิบไม่มีก็จะมีค่าเป็น0หลักร้อยไม่มีก็จะมีค่าเป็น0หลักพัน ไม่มี นะคะก็จะมีค่าเป็น0เหมือนกันหลักหมื่นก็ไม่มีลูกคิดสักลูกเลยก็จะมีค่าเป็น0หลักแสนไม่มีสักลูกเลยก็จะมีค่าเป็น0นะคะ เสร็จแล้วเขียนเป็นตัวเลขไทยก็จะได้แบบนี้เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะก็จะได้ว่า 8,416 ล้านนะคะก็จะอ่านแบบนี้นะคะเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ตัวอย่างนะคะที่ครูเอามาก็คือ 3,540,259,167 นะคะ นักเรียนดูตามตาราง ที่ครูเอามาเลยนะคะซึ่งเป็น หลักนะคะค่าประจำหลักแล้วก็ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ7นะคะ7อยู่หลักหน่วยค่าประจำหลักก็คือมีค่าเป็น1 7มีค่าของเลขโดดก็จะมีค่าเป็น7นะคะ6อยู่หลัก10ค่าประจำหลักก็คือมีค่าเป็น10ค่าของเลขโดด ของ 6 ก็คือ 60 นะคะ 1 เอามาใส่ในช่องหลักร้อย ค่าประจำหลักก็คือ 100 ค่าของเลขโดดของเลข 1 ตรงนี้ก็คือมีค่าเป็น 100 นะคะ 9 นะคะ อยู่หลักพัน ค่าประจำหลักก็คือ 1,000 ค่าของเลขโดดของเลข 9 ก็คือมีค่า 9,000 5 อยู่หลักหมื่น ค่าประจำหลักก็คือ 10,000 มีค่า 50,000 นะคะ 2 อยู่หลักแสน ค่าประจำหลักมีค่าเป็น 100,000 ค่าของเลขโดดของเลข 2 ก็คือมีค่าเป็น 200,000 0 อยู่หลักล้าน ค่าประจำหลักมีค่าเป็น 1 ล้านนะคะ ส่วนค่าของเลขโดดตัวนี้ก็คือจะมีค่าเป็น 0 นะคะ 4 อยู่หลัก 10 ล้าน มีค่าประจำหลักก็คือ 10 ล้าน ค่าของเลขโดดของเลข 4 ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น 40 ล้าน 5 อยู่หลักร้อยล้าน ค่าประจำหลักก็คือ 100 ล้านนะคะ ค่าของเลขโดดของเลข 5 ก็คือจะมีค่าเป็น 500 ล้านนะคะ ส่วน 3 ตัวนี้อยู่หลักพันล้าน ค่าประจำหลักของ 3 ตัวนี้ก็คือ 1,000 ล้าน ค่าของเลขโดดของตัวนี้นะคะ ก็คือจะมีค่า 3,000 ล้านนะคะ เขาบอกว่าหลักแต่ละหลักมีค่าประจำหลักแตกต่างกัน เลขโดดในแต่ละหลักมีค่าตามค่าประจำหลักนะคะ ดังนั้นเลขโดดตัวเดียวกันซึ่งอยู่ในหลักต่างกันจึงมีค่าต่างกันยกเว้น0นะคะ อย่างเช่น 5 ตรงนี้ใช่ไหมคะ 5 ตัวนี้อยู่หลักหมื่นกับ 5 ตรงนี้อยู่หลักร้อยล้าน ฉะนั้น 5 ตรงหลักหมื่นก็จะมีค่าแค่ 50,000 ค่า 5 ของหลักร้อยล้านก็จะมีค่า 500 ล้านนะคะ ความแตกต่างมันอยู่ตรงที่ค่าประจำหลักนะคะ เลขโดดตัวเดียวกันก็จริงแต่ค่ามันต่างกัน เพราะว่ามันอยู่คนละหลักกันนะคะ ต่อไปเรามาดู การเขียนตัวเลขแสดงในรูปกระจายนะคะ ก็คือการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการแสดงจำนวนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะยังดังตัวอย่างที่ครูเอามานะคะ ซึ่งครูกระจายค่าของเลขโดดออกมาแล้วนะคะ ในแต่ละหลักนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้นะคะ7อยู่หลักหน่วยมีค่า 7 2 อยู่หลัก 10 มีค่า 20 8 8 นะคะ อยู่หลักพันมีค่า 8,000 1 อยู่หลักร้อยมีค่า 100 9 อยู่หลักหมื่นมีค่า 90,000 5 อยู่หลักแสนมีค่า 500,000 0 อยู่หลักล้านมีค่า 0 นะคะ 5 ตัวนี้อยู่หลัก 50 ล้านมีค่า 50 ล้าน 8 อยู่หลักร้อยล้านมีค่า 800 ล้านนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเขียนในรูป กระจายนะคะ ก็จะได้ดังนี้นะคะ ก็คือ 800 ล้านบวก 50 ล้าน บวกด้วย 0 บวกด้วย 500,000 บวกด้วย 90,000 บวกด้วย 8,000 บวกด้วย 100 บวกด้วย 20 และบวกด้วย 7 นะคะ นี่ก็คือการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ เขาบอกว่าการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย หลักใดมีจำนวนเป็นศูนย์อาจไม่แสดงก็ได้นะคะ อย่างจำนวนเนี้ยนะคะศูนย์ตรงเนี้ยเราอาจจะไม่เขียนก็ได้ หรืออาจจะเขียน เพื่อบอกเอาไว้ก็ได้นะคะศูนย์ตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ ก็จะมี2แบบด้วยกันก็คือจำนวนหลักเท่ากันและก็จำนวนหลักไม่เท่ากัน ถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากันเนี่ย มันก็จะง่ายมากเลยใช่ไหมคะก็เราไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยจำนวนไหนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่าใช่ไหมคะ จำนวนไหนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่าน้อย กว่าใช่ไหมคะ อย่างเช่น ตัวอย่างนี้นะคะตัวนี้มี 8 หลักกับจำนวนข้างล่างมี 9 หลัก ฉะนั้น 51 ล้านเนี่ย จึงมีค่าน้อยกว่า 242 ล้านนี้นะคะ นี่คือจำนวนหลักไม่เท่ากัน อีกตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นจำนวนหลักที่มันเท่ากัน ในเมื่อจำนวนหลักมันเท่ากัน เราก็ต้องมาดูว่า ค่าประจำหลัก ตัวไหนมีค่ามากกว่ากันใช่ไหมคะ จำนวนหลักเขาบอกว่าเมื่อจำนวนหลักเท่ากันให้เปรียบเทียบเลขโดดทีละหลัก โดยเริ่มต้นจากหลักทางซ้ายสุดนะคะ เลขโดด ในหลัก 10 ล้านนะคะ มีค่าเท่ากันนะคะ 10 ล้านมีค่าเท่ากัน หลัก เท่าไหร่ หลักล้านก็มีค่าเท่ากันอีก หลักแสนก็มีค่าเท่ากัน หลักหมื่นก็ยังมีค่าเท่ากันอีก ต่อไปหลักพันเป็นยังไงคะ หลักพัน จำนวนข้างบนนะคะ ก็คือเลข 8 มีค่ามากกว่าเลข 4 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นหลักพัน จำนวนแรกนะคะ มีค่ามากกว่าจำนวนที่2นะคะ ก็จะเขียน ดังนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า 24 ล้าน 18,267 มากกว่า 24 ล้าน 14,329 นะคะ หรือเราจะเขียนโดยใช้เครื่องหมายนะคะ จำนวนข้างหน้ามันมากกว่าเราก็จะหันหน้าไปหาทางที่มากกว่านะเราก็จะอ้าปากกว้างๆไปนะคะตรงจำนวนที่มากกว่านะคะก็คือจำนวนแรกมันมากกว่าเราก็จะหันหน้าไปทางนั้นจำนวนไหนน้อยก็ก้นมันก็จะแหลมๆไปหาทางนั้นนะคะนี่คือการเปรียบเทียบจำนวนนับ โดยจำนวนหลักมันเท่ากันเราก็จะมาดูทีละหลักทีละหลักโดยเริ่มจากหลักทางซ้ายมือมานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะเมื่อเราเปรียบเทียบเสร็จแล้วเราก็จะสามารถเรียงลำดับจำนวนนับได้นะคะ อันดับแรกเราก็จะดูจำนวนหลักก่อนนะคะจำนวนหลัก ว่าจำนวนหลักแต่ละจำนวนจำนวนไหนมีกี่หลักนะคะอย่างจำนวนแรก3ล้านเนี่ยมี7หลัก9แสนเนี่ยมี6หลัก21ล้านเนี่ยมี8หลักนะคะ ส่วนจำนวนสุดท้าย3ล้านมี7หลักเท่ากันใช่ไหมคะในเมื่อ7หลักเนี้ยเท่ากันจำนวนแรกกับจำนวนสุดท้ายมีจำนวนหลักเท่ากันเราก็จะมาเปรียบเทียบ2จำนวนนี้นะคะ แล้วเราก็ทราบแล้วว่าจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือมี6หลักจำนวนที่มากที่สุดก็คือมี8หลักนะคะเสร็จแล้วเราก็มาดู จำนวน3ล้านกับ3ล้าน7หมื่นนะคะว่าอันไหนมีค่า มากกว่ากันหรือว่ามีค่าน้อยกว่ากันนะคะ จำนวนหลักมันเท่ากันอยู่แล้วเราก็มาดู นะคะว่า3ล้านเหมือนกัน หลักแสนเหมือนกันใช่ไหมคะหลักแสนเหมือนกัน เลขศูนย์เหมือนกันเราก็มาดูหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นยังไงคะ หลักหมื่นจำนวนสุดท้ายเนี่ย มีค่าเป็น7จำนวนแรกมีค่าเป็น0ใช่ไหมคะฉะนั้น3,070,000มีค่ามากกว่า3ล้านเสร็จแล้วเราก็เอามาเรียงลำดับจำนวนนับได้ นะคะก็ดูว่าเขาให้หามาก เขาให้เรียงลำดับจาก มากไปหาน้อยหรือจากน้อยไปหามากนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาตอบนะคะ ในตัวอย่างนี้เรียงลำดับจากน้อยไปมากก็จะได้ 927,896 มีค่าน้อยกว่า3ล้าน3ล้านตัวนี้ก็จะมีค่าน้อยกว่า3ล้าน70,000 3ล้าน70,000ก็จะมีค่าน้อยกว่า21ล้าน30,000นะคะ เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ21ล้าน30,000มากกว่า3ล้าน70,000 3ล้าน70,000มากกว่า3ล้านนะคะ3ล้านก็มากกว่า 927,896นะคะ การเรียงลำดับจำนวนหลายๆจำนวนทำได้โดยการเปรียบเทียบทีละคู่นะคะ แล้วก็เรียงลำดับจำนวน น้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็แล้วแต่คำถามที่เขาจะถามนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูเรื่อง ค่าประมาณกันเลยนะคะ ที่นักเรียนเรียนไปนะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่องค่าประมาณของจำนวนนับและการใช้เครื่องหมายประมาณนะคะ เรื่องแรกที่ครูสอนไปก็คือค่าประมาณและก็ค่าที่แท้จริงของจำนวนนับใช่ไหมคะ ก็คือ เปรียบเทียบกับกลุ่มหนึ่ง10 ตัวใช่ไหมคะจากภาพตัวอย่างก็คือภาพ A มีแมว10 ตัว ก็คือ B กับ C นะคะ เทียบกับแมวกลุ่ม A นะคะ เพราะว่า 10 เนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบดูว่ากลุ่ม B เนี่ยดูแล้วมันน่าจะ มากกว่าหรือน้อยกว่ากลุ่ม A คะ ถ้าดูแล้วมันน้อยกว่าแล้วก็ ความน่าจะน้อยกว่าก็คือเราก็ประมาณว่าประมาณ 8 ตัวใช่ไหมคะ แต่เรานับได้จริงๆก็คือนับได้ 7 ตัวนะคะ ส่วนกลุ่ม C ดูแล้วมันมากกว่ากลุ่ม A ใช่ไหมคะ มากกว่า 10 ตัว แล้วก็กลับประมาณไปเลยว่า 15 ตัว แต่นับได้จริงๆเนี่ยก็คือนับได้ 14 ตัวนะคะ นี่ก็คือเรื่องการค่าประมาณและก็ค่าที่แท้จริงของจำนวนนับนะคะ ต่อไปนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆนะคะ ก็คือตัวอย่างที่ครูเอามาก็คือ 2,178,235 นะคะ เขาถามหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะ เขาบอกว่า ถ้าถามหา ค่าประมาณ การประมาณจำนวนนะคะ เป็นการบอกจำนวนอย่างคร่าวๆ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายและรวดเร็วใช่ไหมคะ และก็ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักใด เลขโดดถัดไปทางขวามือ ของหลักนั้นนะคะ จะมีค่าเป็น0ถามหาเต็มล้านก็คือ2ล้านใช่ไหมคะ ก็จะได้ประมาณ2ล้าน หลักถัดไปของค่าประมาณที่เขาถามหาก็คือจะมีค่าเป็น0หมดเลย ส่วนค่าประมาณจำนวนเต็มแสนใช่ไหมคะ ก็จะได้2,200,000 หลักถัดไปทางขวามือของหลักแสนก็คือหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยก็จะมีค่าเป็น0ถามหาเต็มหมื่น เต็มหมื่น หลักทางซ้ายก็คงไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ2,180,000ใช่ไหมคะ ส่วนหลักถัดไปทางขวามือของหลักหมื่นก็จะมีค่าเป็น0ถามหาเต็มพัน หลักถัดไปทางขวามือของหลักพันที่เขาถามหาก็คือหลัก ร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยก็จะมีค่าเป็น0ใช่ไหมคะ หลักทางซ้ายมือคงเดิมนะคะ ตาเอามาเหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ จะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อค่าประจำหลักที่เขาถามหา หรืออาจจะคงเดิมก็ได้ แล้วก็หลักทางขวามือเนี่ยจะมีค่าเป็น0อยู่แล้ว นะคะ นี่คือค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ ก็คือข้อนี้ ใช้ในการหลักในการสังเกตว่าถ้าเขาถามหาหลักไหนหลักทางขวามือก็จะมีค่าเป็น0นะคะ หลัก ส่วนหลักที่เขาถามหาก็อาจจะคงเดิมหรือเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะสำหรับตัวอย่างนี้เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการ ดูว่า จำนวนไหนมีค่า ประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักที่เขาถามหาใช่ไหมคะที่นักเรียนเรียนไปแล้วก็แบบฝึกหัดที่นักเรียนทำไป ต่อไป วิธีการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆโดยใช้เส้นจำนวนใช่ไหมคะ ตัวอย่างใช่ไหมคะก็คือให้พิจารณาจำนวน2จำนวน จำนวนนี้เขาให้หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันเต็มร้อยและเต็ม10มาค่าที่เขาให้มาก็คือ 7,359 นะคะ แต่ตัวอย่างที่ครูเอามาแค่เต็มพันนะคะเขาให้หาเต็มร้อยกับเต็ม10ก็จริงนะคะ ถามหาเต็มพันก็คือเทียบกับหลักพันนะคะก็จะเป็นเส้นจำนวน 7,000 กับ 8,000 ใช่ไหมคะถามหาเต็มพันฉะนั้น 7,359 เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยใช่ไหมคะมันอยู่ใกล้ 7,000 มากกว่า 8,000 นะคะฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ 7,359 ก็คือ 7,000 นะคะ ต่อไปเป็น เขาบอกว่าการใช้เส้นจำนวนหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆนะคะทำได้โดยพิจารณาจำนวนเต็มหลักที่ต้องการประมาณ2จำนวน แล้วหาว่าจำนวนที่ต้องการอยู่ใกล้จำนวนใดใน2จำนวนนั้น ใน2จำนวนนี้นะคะจำนวนที่อยู่ใกล้จะเป็นค่าประมาณที่ต้องการในกรณีที่อยู่กึ่งกลางจำนวนที่ มากกว่าจะเป็นค่าประมาณที่ต้องการใช่ไหมคะอย่างที่ครูเคยพูดไปถ้ามันอยู่ตรงกลางเนี่ย50พอดี นักเรียนอยากจะได้200หรือ300ถ้ามีอยู่250เราก็ต้องประมาณว่า300ใช่ไหมคะคงไม่มีใครประมาณเอาแค่200หรอกเนาะเผื่อบางทีของไม่พอเงินไม่พอเราก็ต้องประมาณไว้ก่อนว่า300ใช่ไหมคะเตรียมเงินเอาไว้ว่า300นะคะ เงิน เหลือดีกว่าเงินขาดจริงไหมคะ เงินเหลือดีกว่าเงินไม่พอจ่ายนะคะฉะนั้นเราก็ประมาณ ถ้าค่ามัน250เราก็ประมาณไปเลยว่า300นะคะก็คือเอาค่าประมาณที่มันมาก นะคะ ต่อไปค่าประจำหลักนะคะ ต่อไปวิธีการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆใช้ค่าประจำหลักหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆนะคะตัวอย่างที่ครูเอามานะคะก็คือจำนวนนี้นะคะ ก็คือให้หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านนะคะ วิธีขั้นตอนแรกก็คือหาเลขโดดในหลักที่ต้องการประมาณก็คือเลข โดดตรงนี้นะคะอยู่ในหลักล้านใช่ไหมคะเขาถามหาเต็มล้านก็เราก็ต้องดูหลักล้านมีค่าเป็นเลข3ตรงนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้ว step ที่2ให้พิจารณาเลขโดดที่อยู่ ในหลักถัดไปทางขวาถามหาเต็มล้านก็ต้องดูหลักแสนใช่ไหมคะหลักแสน หลักแสนเป็นเลข3ในเมื่อหลักแสนเป็นเลข3ฉะนั้นก็พิจารณาอีกว่าเลขโดดที่ต้องการ พิจารณามีค่า มากหรือน้อยกว่า5หลักแสนตรงนี้มีค่ามากหรือน้อยกว่า5คะ เขาบอกว่าถ้าน้อยกว่า5ให้ปัดทิ้งไปเลยแต่ถ้ามากกว่า5ก็คือให้มากกว่า5หรือเท่ากับ5ให้ปัดขึ้นนะคะในหลักล้าน ฉะนั้นหลักแสนตรงนี้มีค่าน้อยกว่า5เราก็ต้องปัดทิ้งไปหมดเลยใช่ไหมคะก็จะได้ประมาณ3ล้านแต่ถ้าเลขโดดในหลักแสนมีค่าเท่ากับ5หรือมากกว่า5เราก็จะปัดหลักล้านขึ้นจาก3ล้านก็เป็น4ล้านใช่ไหมคะแต่ว่าในตัวอย่างนี้หลักแสนมีค่าเป็นเลข3ฉะนั้นน้อยกว่า5ก็ปัด หลักแสนทิ้งไปนะคะหลัก ล้านก็มีค่าเท่าเดิมก็คือ3ล้านนะคะ นี่คือการใช้ค่าประจำหลักในการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆนะคะ ต่อไป เป็นการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ step แรกนะคะเต็มพันนะคะ เต็มพันเราก็ดูว่าเต็มพันตรงเนี้ยมีค่าเป็นเลข2ใช่ไหมคะ step ที่2ก็คือพิจารณาเลขโดดที่อยู่หลักถัดไป ในหลักถัดไปทางขวานะคะก็คือเขาถามหาเต็มพันเราก็ต้องดูหลักร้อยใช่ไหมคะหลักร้อยเป็นเลข5หลักร้อยเป็นเลข5ฉะนั้น เขาบอกว่าถ้าน้อยกว่า5ให้ปัดทิ้งถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ5ให้ปัด หลักพันขึ้นใช่ไหมคะ ให้ปัดหลักพันขึ้น ฉะนั้นแล้วหลักถัดไปทางขวามือเนี่ยก็จะมีค่าเป็น0ใช่ไหมคะฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันก็จะได้ 3,383,000 นะคะ 3,000 นี่มาจากไหน มาจาก 3,000 ตรงนี้มาจาก หลักร้อยมันเป็นเลข5ฉะนั้นเราหลักพันมันเราก็ต้องปัดขึ้นนะคะก็จากเลข2ก็ต้องเป็นเลข3นั่นเองนะคะก็จะได้ว่า ก็จะได้ค่าประมาณ 3,383,000 นะคะส่วนหลักตัดไปทางขวามือก็จะมีค่าเป็น0เลยนะคะ การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ วิธี 1ทำได้โดยการพิจารณาเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางขวา ของหลักที่ต้องการประมาณ ถ้าน้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้ง ถ้ามากกว่า 5 หรือเท่ากับ 5 ก็คือให้ปัดขึ้นเหมือนที่ครูบอกนะคะ จบแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ของนักเรียนนะคะ ซึ่งของนักเรียนก็จะอยู่ในหน้าที่ 14 แล้วก็หน้าที่ 15 นะคะ บางคนทำล่วงหน้าไปแล้ว แต่นักเรียนย้อนกลับมาดูด้วยนะคะว่าถูกไหม เพราะว่าครูสอนจบแล้ว บางคนทำเสร็จตั้งแต่ครูยังสอนไม่จบหน่วยนี้เลย ซึ่งครูดูแล้วก็ผิดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักนะคะ ข้อ 1เขาบอกว่าเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ มีอยู่ 2 ข้อ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ข้อ 2 เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ เขาให้มาแล้วนะคะ ตัวหนังสือแล้วก็ให้นักเรียนเขียนเป็นเลขไทย ส่วนข้อ 3 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ก็คือ 10 ไม่พูดดีกว่านะคะ ข้อ 4 เขียนในรูปกระจายนะคะ มีอยู่ 2 ข้อนะคะ ข้อ 5 เลขโดดที่ขีดเส้นใต้นะคะ อยู่ในหลักใด มีค่าเท่าใดนะคะ มี 2 คำถามนะคะ ข้อ 5 เขาถามว่ามีอยู่ในหลักใดด้วย และก็มีค่าเท่าใด ฉะนั้นเลขโดดตัวที่ขีดเส้นใต้อยู่หลักใด เลข 0 ตรงนี้อยู่หลักใด แล้วก็มีค่าเท่าใดนะคะ ฉะนั้นข้อ 5 นี้ 1 ข้อตอบ 2 คำตอบนะคะ เพราะว่าก็ถามว่ามันอยู่หลักใด แล้วก็มีค่าเท่าไหร่ด้วยนะคะ ส่วนข้อ 6 หาจำนวนที่มีรูปกระจายนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ที่เขากระจายมาให้แล้วให้นักเรียนเขียนเป็นจำนวนนับมานะคะ ส่วนข้อ 7 จำนวนใดมากที่สุดนะคะ ข้อ 8 ตัวหนังสือแสดงจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือจำนวนใด ตัวหนังสือนะคะ เขาให้ตัวหนังสือมานักเรียนก็ต้องเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ไม่ใช่เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกมานะคะ เขาให้เป็นตัวหนังสือมานักเรียนก็ต้องตอบเป็นตัวหนังสือ ส่วนข้อ 9 เขาบอกว่าหาจำนวนที่มากกว่า 9,999,999 อยู่ 1ลองคิดมาดูซิว่าคำตอบนี้คือเท่าไหร่ ส่วนข้อ 10 เขาให้เปรียบเทียบจำนวน 2จำนวนนะคะ ว่าเปรียบเทียบก็คืออะไรคะ ก็คือจำนวนไหนมันมากมันน้อยกว่ากันใช่ไหมคะ ก็คือการเปรียบเทียบ เขียนมาแล้วก็ใส่เครื่องหมายมาให้ถูกต้องด้วยนะคะ ส่วนข้อ 11 เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ 12 เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ ส่วนข้อ 13 หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวน เต็มหลักที่ขีดเส้นใต้ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักที่ขีดเส้นใต้นะคะ เขาหาข้อ 1 ก็หาหลักอะไรหลักแสน ฉะนั้นหลักแสนจะมีค่าเท่าไหร่ 900,000 เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ ส่วนข้อ 2 เขาขีดเส้นใต้หลัก 10 ล้าน ฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลัก 10 ล้านมีค่าเท่าไหร่ เรียนผ่านไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้นะคะ นักเรียนก็เปิด ไปทบทวนในคลิป เรียนนะคะ แล้วก็ค่อยมาตอบนะคะ และที่สำคัญ ทำเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมส่งครูด้วยนะคะ 4/1 กับ 4/2 ส่งมาที่ไลน์ของครูได้เลยนะคะ ไม่ต้องสร้างอัลบั้มนะคะ ส่งภาพมาได้เลยนะคะ ส่วนห้อง 3 4/3 กับ 4/4 นะคะ ส่งไปที่ครูประจำชั้นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 กันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมส่งงานครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ